ครับก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ก็คลิปนี้ จะพามาดูคู่หูมาปลาเลยนะครับ Komatsu PC 200รุ่น 10 นะครับ MO หรือว่า M0 กับเจ้า Komatsu รุ่น PC 200รุ่น 7 นะครับ พอแพ็กกู้นะครับ กำลังตักทรายนะครับใส่ดำ ก็เป็นพี่น้อง ต่างวัยนะครับ รุ่น 7 กับรุ่น 10แม่มุมกล้องเก็บไม่หมดครับ ก็เป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับ ดูความเร็วครับ ทั้งคู่นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ดูความเร็วของขอกับทั้งคู่ ก็พยายามตายให้เห็นในทั้งสองกันนะครับ พี่น้องต่างวัยนะครับ โอ้เต็มแล้วครับปิดล็อก ก็ยังรุ่น7นะครับยังตักซายีโดนะครับ ก็เรื่องรายละเอียดรถเราไม่สามารถรีวิวได้นะครับก็ดูการทำงานของรถไปก่อนนะครับความเร็วความแรง แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นพี่น้องก็เถอะ โอเคสงสัยน่าจะเต็มแล้วครับ ก็รุ่น7ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันไม่เหมือนกับรุ่น10นะครับรุ่น10เขาพัฒนานะครับไปไกลฟ้า มาหลังนะครับ ของมุมกล้องเราเก็บไม่หมดนะครับก็ ถ่ายซ้ายฝาครับ ก็เป็นการ ทำงานนะครับการทำงานของรถขุด ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ อีกสักพักก็น่าจะพักเที่ยงแล้วนะครับ จอดแล้วนะครับรุ่น7จอดแล้ว โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ